โรงเรียนบ้านสบกอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา น่านเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 193 หมู่ 13 ตำบลเชียงกลาง อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 35 คน มีนักเรียนในปีการศึกษา 2567 จำนวน 400 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 16 ห้องเรียน เปิดทำการสอนตามหลักสูตรห้องเรียนปกติ และหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ Mini English Program โดยวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม นำสู่มาตรฐานสากล บนความเป็นไทย ใช้เทคโนโลยีเป็น เน้นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่การมีส่วนร่วมของชุมชน โรงเรียนดี มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล เป็นที่ยอมรับของชุมชน โรงเรียนบ้านสบกอนมีนโยบายและกลยุทธ์สู่การปฏิบัติ ดังนี้ 1. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกระดับทุกประเภท พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 เพื่อเพิ่มขีดจำกัดความสามารถในการแข่งขัน พัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม 12 ประการ ให้ผู้เรียนมีความตระหนักในคุณค่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งแวดล้อม พร้อมเป็นพลเมืองของประชาคมอาเซียนและพลโลก 2. พัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นครูมืออาชีพ สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมและเกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC Professional Learning Community ส่งเสริมและพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา ให้มีจิตวิญญาณของความเป็นครู ดำรงชีวิตโดยยุทธศาสตร์ของพระราชา 3. พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาหลักสูตรคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สู่ความเป็นเลิศ และพัฒนาหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ Mini English Program พัฒนาและส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ Active Learning 4. พัฒนาสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ ปรับปรุงพัฒนาสถานศึกษาให้สะอาด สวยงาม บรรยากาศดี มีระบบและคุณภาพ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ ในห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ เทคโนโลยีสารสนเทศ ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ 5. พัฒนาประสิทธิภาพ ระบบบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนานวัตกรรม ระบบบริหารจัดการ ด้วยรูปแบบกระบวนการเชิงระบบ ยึดหลักธรรมาภิบาล โดยน้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาระบบบริหารการจัดการบูรณาการ และส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ตามโครงสร้างการบริหารจัดการศึกษา เป็น 4 กลุ่มงานและ 1 ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารบุคคล กลุ่มงานบริหารงบประมาณ กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป และฝ่าย Mini English Program โดยมีการจัดบุคลากรตามความรู้ความสามารถ ส่งเสริม สนับสนุน อำนวยความสะดวกในการดำเนินงานให้ประสบความสำเร็จ บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ โดยใช้นวัตกรรมการบริหาร คือ รูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านสบกอน โดยใช้ Star Model ใช้กระบวนการทำงานเชิงระบบ ดังนี้ ปัจจัยนำเข้า คือ พระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษา ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 สถานศึกษา และภาคีเครือข่ายความร่วมมือ กระบวนการคือ S System Analysis วิเคราะห์ สำรวจปัญหาความต้องการ T Technical and Method เทคนิควิธีการ ขั้นตอนและเครื่องมือแก้ปัญหา A Action and Control ลงมือปฏิบัติและควบคุมการปฏิบัติงาน R Review and Revise สรุป ประเมินและปรับปรุงพัฒนา จากการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้มีผลผลิต คือ นักเรียนเป็นคนดี เก่ง มีความสุข ตามมาตรฐานการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ โรงเรียนมีหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ที่ดี สภาพกายภาพของโรงเรียน ห้องเรียนสะอาด สวยงาม บรรยากาศดี เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการที่ดี มีประสิทธิภาพ ผลงานและความภาคภูมิใจของโรงเรียน รางวัลของโรงเรียน 1. เป็นสถานศึกษาต้นแบบ ฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ในสภาพจริง การพัฒนาตามหลักสูตร การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา 2. ได้รับรางวัลผลงานสื่อสร้างสรรค์ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ด้านพฤติกรรมครู ผู้บริหาร และนักเรียน 3. ได้รับรางวัลผลงานภาพยนตร์สั้น ต่อต้านการทุจริต ภายใต้หัวข้อ เยาวชนตื่น สู้โกง ระดับประถมศึกษา คุณภาพผลงานดีมาก ประจำปีพุทธศักราช 2566 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา นางสุจิตรายาวิชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสบกอน ได้รับรางวัลดังนี้ 1. รางวัลชนะเลิศ ประเภทผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา ตามโครงการ รางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช 2566 2. เป็นวิทยากรสถานศึกษาต้นแบบ การพัฒนาตามหลักสูตร การพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 3. ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเขตตรวจราชการ กิจกรรมประกวดคลิปวิดีโอ สุขภาวะดิจิทัล อุ่นใจไซเบอร์ Young Creator Challenge 2024 4. ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันวิธีปฏิบัติที่ดีของผู้บริหารห้องเรียน MEP ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการภาษาอังกฤษ 5. ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันวิธีปฏิบัติที่ดีของผู้บริหารห้องเรียน MEP ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการวิชาภาษาจีน รางวัลของครูผู้สอน นางสาววรรณสนันท์สนโต ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ปีการศึกษา 2565 นายพูนทวีชัยใบยา ได้รับรางวัลดังนี้ 1. ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ปีการศึกษา 2565 2. ได้รับรางวัลครูที่ปรึกษาผลงานภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ภายใต้หัวข้อ เยาวชนตื่น สู้โกง ระดับประถมศึกษา คุณภาพผลงานดีมาก ประจำปีพุทธศักราช 2566 3. ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเขตตรวจราชการ กิจกรรมประกวดคลิปวิดีโอ สุขภาวะดิจิทัล อุ่นใจไซเบอร์ Young Creator Challenge 2024 รางวัลของนักเรียน 1. เด็กชายนราวิทย์มาสุข 2. เด็กชายปวีอิ่นอ้าย 3. เด็กหญิงวริศรานันชัย เป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านคณิตศาสตร์ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เด็กหญิงพิชยธิดามาสุข เป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต เด็กหญิงวีรปิยาวุฒิ เป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านการอ่าน RT จากการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เด็กหญิงสิริธัญยศบุญ เด็กหญิงกวินทิพย์ลำลึก เด็กหญิงภวรันแสงสุข ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเขตตรวจราชการ กิจกรรมประกวดคลิปวิดีโอ สุขภาวะดิจิทัล อุ่นใจไซเบอร์ Young Creator Challenge 2024 และทีมฟุตบอลโรงเรียนบ้านสบกอนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตบอลชาย รุ่น 12 ปีชาย ในรายการพญาแก้วคัพ ครั้งที่ 8 ส่งผลให้มีผลลัพธ์ คือ โรงเรียนดี มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล เป็นที่ยอมรับของชุมชน โรงเรียนบ้านสบกอนขอขอบคุณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาน่านเขต 2 คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคีเครือข่ายความร่วมมือ ผู้ปกครองนักเรียนที่ให้ความช่วยเหลือ สนับสนุน การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านสบกอนจนประสบผลสำเร็จ ขอขอบคุณค่ะ